แล้วก็มาถึงตอนที่2นะครับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับผม มาถึงตอนที่2นะครับผมเนื่องจากว่าตอนแรกนะครับผมเรา ทำความสะอาดจากทางเข้านะครับผมมาถึง สถานที่ประดิษฐานองค์พระพุทธมหาเมตตาหลวงนะครับผม ก็เป็นตอนแรกนะครับผมซึ่งเราก็ได้ กราบสักการะขอพรนะครับผม องค์พระพุทธมหาเมตตาหลวงนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ในตอนนี้นะครับผมเยาวชนของเราก็เริ่ม ทำความสะอาดนะครับผมบำเพ็ญประโยชน์เข้ามานะครับผม จนถึงที่ประดิษฐานนะครับผม องค์พ่อปู่ศรีสิทธิโชคนะครับผมและก็แม่ย่าศรีปทุมมาลัยนะครับผมภายในดอนเจ้าปู่นะครับผม ก็เยาวชนของเรานะครับผมก็ต่าง ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างขยันขันแข็งนะครับผม จนงานแล้วเสร็จนะครับผมแล้วเราก็ได้กราบสักการะขอพรนะครับผม จากองค์พ่อปู่ศรีสิทธิโชคและองค์แม่ย่าศรีปทุมมาลัยนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งสรุปนะครับผมสรุปกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมก็ ดำเนินการขึ้นนะครับผมเพื่อ ปลูกฝังจิตสำนึกดีๆนะครับผมให้กับเยาวชน ของเรานะครับผมที่จะเป็นอนาคตของหมู่บ้านอนาคตของชาติบ้านเมืองนะครับผม ต่อไปในภายภาคหน้านะครับผม ซึ่งจากการสังเกตจากการพิจารณานะครับผมของผมแล้วนะครับผมเยาวชนของเราทุกคนนะครับผม อันประกอบไปด้วย น้องเทนนะครับผมน้องโกมินนะครับผมน้องพึ่งแล้วก็น้องโอมนะครับผม แต่ละท่านก็ต่างมีความขยันขันแข็งนะครับผมเป็นเยาวชนที่สามารถบอกสอนนะครับผมแนะนำ ได้นะครับผม ซึ่งเขาเหล่านี้นะครับผมจะเป็นกำลังหลักนะครับผมของชาติบ้านเมืองของเราอย่าง ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับผมเพราะเมื่อใดที่คนรุ่นหลังนะครับผม ไม่สามารถที่จะ บริหารนะครับผม บริหารจัดการกิจการต่างๆภายในชุมชนภายในหมู่บ้านภายในตำบลภายในประเทศชาติเราได้นะครับผม เยาวชนเหล่านี้และคนเหล่านี้นะครับผมเขาก็จะเป็นผู้รับหน้าที่ในการดำเนินการต่อนะครับผม ก็ผมก็ดีใจนะครับผมที่มีส่วนในการ ได้ อบรมนะครับผมสั่งสอนแนะนำเยาวชนของเรานะครับผม ให้มีความสำนึกรักบ้านเกิดนะครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเยาวชนของเราเหล่านี้นะครับผมจะนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้นะครับผม ไปใช้ในการพัฒนา บ้านเมืองและประเทศชาติของเราต่อไปนะครับผมและก็ในท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ